สวยไหม ทะเลปากเมง ตอนเย็นๆ ที่นี่ปากเมง จังหวัดตรังนะคะ สวยไหมคะ
ตัก
ฮะถืออะไรอยู่อะคะ
หาย
ไหนดูดิ ได้อะไรมาเยอะแยะเลย ทรายนุ่มมากเลยเหรอคะ โอ้
โอ้โคตรใหญ่ ปิด
ปิดหอย ปิดรูหอย ปิดรูหอย
เอาไปนอนก่อนดีกว่า นี่อันนี้สวยมากเลยนึ่งไปถ่ายข้างหน้า
เหรอ สวยมากเลยเหรอ ไหนมาดูสิ โอ้
ไหน
พี่อินถ่ายรูปสวยมากเลย โอเค ไหนของน้าหนูสวยไหม โอ้
ตรงนั้นหนูดำ
ฟังเสียงทะเลดูดิ ตอนนี้ฝนตกนะ
เลยยืนตรงนั้นแหละสองพี่น้องน่ะ
กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงกว่าแล้ว ไม่ได้เอาตัวกันสั่นมา เห็นไหมคะพระอาทิตย์ตกแล้วนะ ลมแรงมากๆเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะ ช่วงประมาณเนี้ยค่ะ เดือน ปลายสิงหาต้นกันยาประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ ไม่ควรมาเที่ยวทะเล เพราะว่าก็จะเป็นมรสุมเนาะ แต่ว่าถึงจะเป็นฤดูไหนก็ตาม ทะเลมันก็สวยในมิติของมันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน มันอยู่ที่มุมมองคนเนาะ ฟังเสียงคลื่นดูสิ นี่เลยนะคะ ปากเมง หาดปากเมงจังหวัดตรัง มันก็สวยไปอีกแบบนะ ตอนเย็นๆ ตอนที่น้ำลงไปหมดแล้วเนาะ เดินไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตา เอาภาพทะเลมาฝากนะคะสำหรับบางคนที่รู้สึกเบื่อๆท้อๆนะคะ ก็ ส่งกำลังใจมาเป็น รูปแบบของวิดีโอนะคะ ที่ทะเลนะคะ แล้วก็เสียงทะเลมันก็จะบอกว่าสู้ สู้นะ บ๊ายบาย